ไอแอมฟอร์ดสวัสดีครับ นี่อยู่กับเจ้า Ford เฟียสต้า นะครับ ให้ดูภายนอกก่อน นะ เดิมๆเลยนะครับ แต่ต้องเอาไปเก็บสีนะ คันนี้ไม่ใช่มาขายวางเครื่องอันนี้ อันนี้ขายทั้งคันนะครับ นี่ swap เครื่องเป็น Toyota Vios Gen สอง นะครับ ลิ้นไฟฟ้านะครับ นี่ลิ้นไฟฟ้าเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ อันนี้เก็บมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง สายไฟเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เป็นสไตล์เก็บโล่งนะครับ ก็มี regulate ระบบน้ำมันนะครับ มีมาหมดแล้ว อันนี้เป็นกรองเปลือยนะครับ พัดลมยังเป็นเดิมอยู่แต่หม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับผม อันนี้ อ่าเป็นยุคแรก ๆนะครับ แต่ไม่ได้ทำที่ร้านเรานะครับ อันนี้ก็ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ นะเอผมบอกเลยคันนี้ หกหมื่น เก้าพันบาทเท่านั้นมาเอาไปได้เลย แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ อ่าหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่ เหนื่อย นะครับ จบปัญหาแน่นอน เอาไปขับเล่นขับใช้งานได้เลยนะครับ แต่ท่อดังคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบนอกนะครับ อะไรที่ต้องเก็บบ้าง คันนี้เปลี่ยนกันชนมานะครับ ฝาโปร่งเปลี่ยนมานะครับ เนื่องจากถอดของออกนะครับ คันนี้ที่จริงเป็นแปลงหน้านะครับ ล้อเดิมเบรกเดิมนะครับ ยางใช้ได้แต่ต้องเอาไปเปลี่ยนยางปีเก่าแล้วนะครับ อ่า สี สีก็ระดับหนึ่งนะครับ ใช้ได้อยู่ภายในสะอาดนะครับ เพราะว่าเพิ่งล้าง โอเค อันนี้ด้ามเกียร์ ด้ามเกียร์เป็นคาร์บอน อ่า ฐานเกียร์เป็นคาร์บอนนะครับ คาร์บอนแท้ แล้วก็ฐานเกียร์ตรงนี้ก็เข้าได้ปกตินะครับ นี่ โอเค เบรกมือใช้ได้ปกติ วิทยุใช้ได้ปกตินะครับ มีอะไรอีกอะก็ให้ดู เนี่ยข้างในนะครับ เบาะแถวสองใหม่นะครับ เอาไปหุ้มมาใหม่ เจ้าของ แล้วก็ ไม่มีรานะครับคันนี้ อันนี้ด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ โล่งๆนะครับ มีสนิมนิดนึง เนื่องจากมีน้ำเข้าตรงนี้ แต่เก็บไปให้แล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ นี่ ท่อนะครับ เป็นท่อสูตรของค่ายไหนไม่ทราบเหมือนกัน แต่ดังนะครับ ก็ ท่านี้เลย ไฟท้ายก็เป็นตัวเก่านะครับ อันนี้ท้ายสั้นนะครับ สีไปเก็บเอานะครับ มีหลังคาที่ต้องเก็บ ก็คือเก็บทั้งคันนั่นแหละ เพราะเนี่ยพวก fitting กันชนต้องเก็บใหม่นะครับ นี่ประตูหลัง อ่า อ่ะป่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันครับ เครื่องจะดังนิดนึงนะครับ ขาคันเร่งเป็นไฟฟ้าของ Vios เลยนะครับ แล้วก็ตัวขาคลัตช์เป็นของ Vios คันนี้วางไปนานยุคแรกๆเลยนะครับ ก็งานมันก็จะประมาณนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์ปิดเปิดได้ปกติ นะครับปรับร้อนเย็นได้ปกติเลยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทมาเอาไปได้เลยนะครับ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปขับลองให้ไปครับโอเคก็อยู่บนรถแล้ว นะครับสำหรับท่านใดที่เอาไปเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะแบบนี้เลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปเก็บภายนอกอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเกียร์ อ่า เป็นเกียร์ห้า speed นะครับแต่เกียร์เขาจะชิดเพราะว่าเป็น gen สองนะครับผม gen หนึ่ง gen สองต่างกันนะครับ gen หนึ่งจะเป็นคันเร่งสาย gen แรกจะเป็นเออ gen สองจะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ น้ำมันก็ ยี่สิบ อ่าแล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าห้าเติมได้นะครับยกเว้นแปดห้าถ้าแปดห้าต้องมาไปจูนใหม่นะครับอันนี้เป็นหัวฉีดแดงของ Mazda นะครับ ซี ซี จะเยอะกว่าของเดิมใช้งานได้ปกติเลย เอก็ลงเล่มไปเรียบร้อยนะครับสำหรับอินวอยตัวนี้คันนี้วางไปกับเรานานแล้วล่ะแต่ลูกค้าไม่มีโอกาสได้ขับนะครับปล่อยรถ ปล่อยรถเซอร์เลยนะครับก็ ใช้ใช้งานปกติแหละแต่ว่าลูกค้าไปเอาคันใหม่แล้วคันนี้ก็ปล่อยนะครับถ้าใครมาอู่ก็จะสังเกตนะรถที่จอดเนี่ยเยอะนะฮะ แล้วก็ฝากขายเยอะนะครับ อันนี้หกหมื่นเก้าพันไปเลยมาพร้อมเกียร์ ห้า speed เกียร์ธรรมดา รอๆแบบนี้ความร้อนไม่มีปัญหานะแต่เอาเกรดออกไปหมดแล้วนะครับเจ้าของเอาออกหมดแล้ว อืม โอ้โห แรงอยู่นะเออ อ่าประมาณนี้ งานต่างจังหวัดนี่โอเคเมื่อกี้ลองให้ดู torque ดีมากแต่ถ้าเกิดเราไปเก็บก็ไปเก็บท่อแต่ท่อมันดังนะครับ เอ ก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยว ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ ห้า สอง แปด สาม นะครับ เอาไปเลย หกหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจโทรมาเลยครับราคานี้ไปไวเร็วแน่นอนนะครับใครสนใจโทรเข้ามาเลยได้ก่อนเอาก่อนนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ก็หน้าเครื่องนะครับเงียบกริบ แอร์เย็นปกติ แบตใหม่ด้วยเรื่องเรื่องนะครับ ก็รอเจ้าของใหม่อยู่นะไปแล้ว